สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับชายปริศนาที่มีรอยแผลไฟไหม้ เพราะว่าในตอนล่าสุดกัปตันคีดเนี่ย จู่ๆเขานั้นก็ได้ทิ้งโปรปริศนาไว้นะว่าเขากำลังจะไปตามหาคนที่มีรอยแผลไฟไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจขึ้นมานะว่าคนปริศนาคนนั้น อาจจะไม่ใช่ซาโบรุคุซัน ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันและก็มีชื่อเสียงอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเมื่อเราเนี่ยพูดถึงคนที่มีรอยแผลไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวนะฮะของซาโบที่ลอยขึ้นมาก่อนใครเพราะซาโบเนี่ยเขาได้มีรอยแผลไฟไหม้เมื่อเห็นการออกเรือในวัยเด็ก และซาโบเนี่ยก็เป็นพี่ชายของลูฟี่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันก็เพิ่งมีข่าวสุดพีคของซาโบออกมานะฮะ มันก็เลยทำให้คนอ่านอย่างเรานั้นมุ่งเป้าไปนะว่าคนปริศนาที่มีรอยแผลไฟไหม้ที่กัปตันคิดนั้นพูดถึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นซาโบพวกกัปตันคิดพวกเขาที่อยู่ที่วาโนะกันมาตั้งนานก็เพิ่งได้ข่าวโลกภายนอกนะฮะ และข่าวของซาโบในตอนนี้นี่ก็เป็นข่าวดังแต่ว่าก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันมาในคลิปที่แล้วนะว่าถึงแม้ว่าคูซันและก็ซาโบถึงแม้พวกเขานั้นจะมีชื่อเสียงและก็มีแผลไฟไหม้ก็ตามเนี่ย แต่ว่าความเชื่อมโยงที่พวกกัปตันคิดจะต้องออกตามหาซาโบและคูซันผมก็ยังมองไม่เห็นความเกี่ยวข้องในระหว่างสองคนนี้เนี่ยมันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้กัปตันคิดต้องออกตามหาซาโบและคูซันใช่ไหมฮะ เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดก่อนที่พวกกัปตันคิดเนี่ยจะพูดเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยลอนเนี่ยเพิ่งจะให้โรดพนิกีพวกเขาไปก็เลยทำให้คิลเลอร์เนี่ยพูดออกมานะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเริ่มเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องการตามหาวันพีชก็เลยทำให้กัปตันคีดเนี่ยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยเขานั้นก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการตามหาวันพีช ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กัปตันคีดเนี่ยต้องออกตามหาชายคนนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะว่าการตามหาวันพีชเนี่ยนั่นคือการตามหาโรดพนิกีฟทั้งสี่ก้อน และเมื่อได้ครบสี่ก้อนคนคนนั้นก็จะสามารถไปราฟเทลแล้วก็ไปเอาสมบัติลับวันพีชมาได้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยในกลุ่มนั้นจะต้องมีคนที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้ก่อนนะฮะมันถึงจะสามารถถอดใจความของโรดโพนิกิฟและค่อยไปยังราฟเทลได้หลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ที่กัปตันคิดนั้นพูดถึงเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นตัวละครใหม่ที่มีความสามารถในการอ่านโพนิกิฟก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องวันพีชในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะโอล่าที่มันเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับโพนิกิฟแล้วก็มีคนที่อ่านโพนิกิฟได้อยู่ที่นั่นนะฮะในตอนนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่นิโคลโรบินเท่านั้นที่เธอนั้นรอดชีวิตออกมาจากโอฮาร่าในตอนเด็ก แต่ว่าเมื่อเนื้อเรื่องในตอนนี้นั้นพูดขึ้นมานะว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการเชื่อมโยงนะฮะว่าโอฮาร่าในสมัยก่อนเนี่ยที่ถูกบัตเตอร์คอถล่มในตอนนั้นมันก็จะเกิดไฟไหม้ทั่วทั้งเกาะและทุกคนนั้นก็ถูกฆ่าตายยกเว้นโรบินที่หนีออกมาได้แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะว่าชายปริศนาที่มีรอยแผลไฟไหม้ที่กัปตันคิดนั้นพูดถึงเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่คนคนนั้นอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตจากโอฮาร่าอีกคนหนึ่งนอกจากโรบินที่หนีออกมาได้ในวัยเด็กก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องวันพีชเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับโพนิกิฟและการไปราฟเทลมันก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้จะบอกนะว่ามีแค่นิโคลโรบินคนเดียวเนี่ยที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แปลกไปสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงในตอนท้ายเนี่ยมันคงจะมีศึกการแย่งตัวโรบินเพื่อจะนำตัวเธอนั้นไปอ่านโพนิกิฟกันวุ่นวายน่าดูนะฮะ และการที่กัปตันคิดนั้นพูดขึ้นมาหลังจากที่คิลเลอร์เนี่ยพูดว่าจะไปชิงวันพีซมันก็ยิ่งชัดเจนนะฮะว่าชายปริศนาที่มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยเขาเนี่ยจะต้องมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือกัปตันคิดในการอ่านโพนิกรีฟและก็ตามหาวันพีซแน่นอน เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะว่าชายปริศนาที่มีรอยแผลไฟไหม้ที่กัปตันคิดได้พูดถึงเนี่ยเขานั้นก็อาจจะเป็นผู้เหลือรอดจากโอฮาร่านะฮะและมันก็ไม่แน่นะว่าคนคนนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องคุซันเหมือนกับโรบิน เพราะว่าด้วยความที่ว่าโรบินที่รอดชีวิตมาเนี่ยเธอนั้นก็จะได้รับความช่วยเหลือคุซันเหมือนกันนะฮะ มันก็เลยจะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีโอกาสเหมือนกันนั่นคือกัปตันคิดอาจจะไปตามหาคุซันด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะรู้นะว่าบัตเตอร์คอที่โอฮาร่าในครั้งนั้นมีใครที่มีความสามารถในการอ่านโพนิกรีฟที่รอดตายและก็เหลือรอดมาจากโอฮาร่าบ้างนะฮะ แต่ว่าในตอนนี้โอกาสที่ว่าชายปริศนาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตจากโอฮาร่าในอดีตเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้จะมีโอกาสนะว่าในเนื้อเรื่องหลังจากนี้ของวันพีซเนี่ยก็อาจจะมีตัวละครใหม่ที่ปรากฏตัวออกมานะฮะโดยที่เขานั้นมีความสามารถในการอ่านโพนิกรีฟได้เหมือนกับโรบินก็เป็นได้ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ